สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ลา จอย Channel
Watch Why Review จ้า
เย้
Unbox อันจันเอ่ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว unbox มาแล้ว
ดองเก
สุดสุด
ดองเค็มมาก
Candy
Candy นะคะ
เย้
ทุกคนเอ้ย
ได้แกะละ
มาแล้ว
กว่าจะมา
กว่าจะมาแล้วค่ะ
บัมไม่ได้ช้าอะไรด้วยนะรอบเนี้ย
บ้าไม่ได้ช้าแต่ว่า
รอช้าเอง
QE
คิว
4คนอะ
ยากอยู่
ช้ามาก
จริง
ไม่ต้องมาคิดถึงอีกคนที่ห้านะคะ
อีกคนที่ห้าช่างมัน
คิวมันอะ
อีคนที่ห้าก็ซื้อนะ
ซื้อเก่ง
ช่างมันเหนื่อย
แต่ว่า
ซื้อ
ละ
มันยังไม่มา
เก่ง
เหนื่อยจะรอนะคะทุกคนนั่นแหละ unbox น้องด
ใช่ ต้องแกะแล้ว
Candy จ้า
ีม
ก็นะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้การ์ดอะไรยังไงบ้างนะคะ
เออ
ตามคอนเซปต์เดิมก็คือว่าสั่งกันมาจากคนละร้านคนละอะไร
ใช่
ใช
เลยเพื่อกระจายความเสี่ยงนะ
่
ใช่ครับเหมือน
คะ
อืม
เดิม
โอเคแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
และแน่นอนนะครับ WatchWhy มี Membership นะถ้าอยากดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
For member
จ้า
ครับ
และถ้าอยากให้พวกเราแกะบั้มแบบนี้บ่อยๆสามารถให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks นะจ๊ะ
เย
ฝากด้วยนะทุกคน
้
ใช่เพราะว่าซื้อเองถูกบั้มนะจ๊ะ
จ้
จริง
ใช่ครับ
า
มา
เริ่มที่ไข่
เริ่มที่โดนเลยในเมื่อโดนแกะแล้วอะ
เออ
โอเค
มาร้านเรานะคะซื้อกับร้านน้องกวางนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ไว้ก่อน เย
เจ้าประ
เย่
้
จำจากน้องกวางเป็นอาร์ตี้ปีโป้
แม่เป็นไรอ่ะ
เสียวเป็นเรียอะไรหรอ
พี่โดนซื้อแบบอะไรมาคะ
ไม่เป็นไร
special หนึ่งกล่องนะ
special
เออ
คะ
special เล็กกว่าที่คิดเนาะ
จริง คือตอนแรกอ่ะ เราเห็นรูปอ่ะ เราเข้าใจว่ามันต้องกล่องใหญ่แน่เลยอะไรอย่าง
นั่นน่ะดิ
ใช
งี้ทุกค่น
ร้านน้องกวางเจ้าคนดีคนเดิมน้องกวาง
ขออนุญาตแกะเลยด้วย
อ่ะพี่จะรีวิวไปก่อน
นี่นะคะเป็นกล่องเหล็ก
ก็จะเป็นกล่อง เหล็กแบบนี้ทุกคน
ของแถมร้านน้องกวาง
อุ้ยน่ารักอ๋อ
อุ้ยสีเขียว
นะคะ
มันจะเป็นสีกล่องไม่เหมือนกันด้วย
ด้วย สี
ใช่ใช่
นะ
ส้ม
สีกล่องไม่เหมือนกัน
อุ้ยกูอยากได้สีเขียว
ตื่นเต้นอะ
ว้าย
อ่ะ
มันเห็นเลยเว้ย
มันเห็นเลย
จริงเหรอ เหมือนเขามีน้องตัวเล็กอยู่ในนั้นด้วยใช่ปะ
ใช่
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นด้วยแม้ว่าแบบนานนมก็
อ่ะ เดี๋ยวกันนะโอ้ยอ่ะให้ดูน้องตัวเล็กก่อนไหม
อุ้ยเป็น อ่ะน้องตัวเล็กน้องตัวเล็ก
ดูอุ้ยน้องตัวเล็ก
อุ้ย
น้องตัวเล็กอะไรวะ
หลับตาก่อน
เป็นแบบตัวเล็กอะเป็น
อุ้ยไม่เห็นมีการด้วย
ห้อยเป็น
เจนดี้อะไร
อ่ะ
เอาไปห้อย
something
น้องตัวเล็กเอาไว้ห้อย
อ๋อเขามีหลายคู่ตัวเหรอ
เป็นเหมือนแบบที่ห้อยคริสต์มาสได้เป็นได้ใครเอ่ย
อ๋อเหรอ น้องเลอว้า
น้องเลย
ย น่ารัก
เฮ้ยน่ารักอะ
ไปแล้ว
จิ๋วเด็กจิ๋วเด็กจุ้ม
อ่ะตอนนี้การ์ดแล้วนะเป็น photocard แล้วนะ
อ๋อแล้ว กี่ใบอ่ะไม่รู้
ใบดึงก่อนใบความอยู่ความอยู่
กูไม่รู้เลยอ่ะ
ความอยู่
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เขาให้อะไรบ้างวะ
คือจำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ใช่ใช่
อุ้ยเอายัง หนึ่งสองสาม
ตีลังกา
หนึ่งสองสาม
ให้เขาดูด้วย อีนี่ชอบเป็นแฟนช่องดู
ดีมากอุ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่ง
แซมิน
มาแล้วหนึ่ง
มาแล้วหนึ่ง
โดนน่ารักมาก
มีอีกไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนหาก่อนอันนี้เป็นซีดี
อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยมันจิ๋วจุ้มมากเลยอ่
เป็นซีดี เป็น
จิ๋ว
ะ
ซีดีจุ้มเป็นซีดีจุ้มนะเป็นซีดีจุ้ม
ซุ่ม
เป็นซีดีจุ้มนี่นะคะซีดีจุ้ม
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเขาจะมีอีกไหมอ่ะ
หมดแล้วเหรอการ์ดอะ
อันนี้แบบเป็นแบบ
ได้ลุ้นอันเดียว
อ๋อดูอันเดียวเหรอ
อันนี้
จริงเหรอ
ไม่มีข้อมูลเลย
เป็น
เป็น photobook
ทุกคน
คือเคยอ่านนะว่ามีอะไรบ้างอะแต่จำไม่ได้หรอก
แน่เลย แน่เลยอะได้ลุ้นอันเดียวแน่เลยเพราะว่ามันเป็น feel แถมกล่อง
และอันนี้ก็เป็นแบบโปสการ์ด
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ต่างๆมีเยอะแยะมากมายแบบว่าหลายหลายๆคน
อ๋อ หลายคน
หู อันนี้ดีแฮะ
อ๋อไม่ใช่โปสการ์ดเป็นแบบว่า
ว้าว
อ๋อตัง
เพลง
อุ๊ยแต่อันนั้นน่าน่ารักมากเลยอันต่อไปอุ้ยน่าร
โอ้
อุ้
ั
ย
ก
ย
อุ้ยอันนี้น่ารักจริงอุ้ยนี่คุ้มมากอันนี้คุ้มมาก
อุ้ย อุ้ยจิ๋ว
มันมีจดหมายข้างหลังด้วย
เอ้ยอันนี้คุ้มอ่ะ
เออ
คิดถูกที่สั่งสเปน
สาม
อ่ะมีแค่นั้นมีแค่นั้น
นวลโอของหมาหมี
ต้องโอ้แบบนี้ อุ้ยแล้วก็มีรูปรวมหนึ่งรูปหรือเปล่าอุ้ยน้อง
อุ้ยน้องเลอดี
เออ
น่ารักม
มาก
อุ้ยกูมีอะไรไปติดใหม่ละ
าก
เออน่ารักมากก็มีประมาณนี้สำหรับ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
special ใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอเค
สรุปก็มีการ์ดหนึ่งใบนะ
เออ มีการ์ดหนึ่งใบ
แล้วพวกเราก็แบบซื้อ special กันนะ
ใช่
เพราะว่าอยากได้กล่อง
ใช
ของพี่โดนนะพี่โดนเก็บของพี่
่
รู้สึกว่าอยากได้
โดน
อุ้ยเรา
กรอบ
ต่อไปของใครดีคะพี่อ้อมใจไหม
ก็มีแค่นี้
ได้ เพราะว่ามี special อันเดียวแต่ก่อนที่จะไปแกะขออนุญาต
อืม
อันเนี้ยพี่อ้อมไม่ได้มีร้านอะไรเพราะว่าฝากคุณเก่งซื้อคือคุณเก่งเป็นแฟนช่องนะ
ได้ คุณเก่งคือแฟนช่อง
คุณเก่งไปเกาหลี
แล้วคุณเก่งไปเกาหลีพอดี
ใช่แล้วคุณเก่งไปเกาหลีพอดีแล้วแบบนี่ก็เลยทักไปแบบคุณเก่งหิ้วบ้ามน้องดีมให้หน่อยได้ไหมคุณเก่งก็เลยบอกเดี๋ยวเก่ง
อืม อืม อืม
เดี๋ยวไปหา
ไปดูให้เสร็จปุ๊บคุณเก่งไม่ได้ส่งมาแค่บ้ามแม่ คุณเก่งส่ง
มาอีกแล้วสั่งกุ้ง
สถาปนา ฝากให้อาบู
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เพราะว่าปีโป้เคยได้ไป
เหมือนมีมุก
ใช
แล้วเป็นพ
ใช่
ด้วย
นา
่
โป้เป็นภาระ
ท่านตรงนี้
ทุกคนน่ารัก
ของซังกุง
บุ๊คคือแมว
มาก
น่ารัก
ของพี่เตย
เดี๋ยวเราจะใส่แล้วไว้ถ่ายรูปให้คุณ
ใช่
บุ๊ก
เก่ง
แล้วคุณเก่งก็ยังส่งอะไร
ใส่ได้ยัง
นั่นน่ะสิบุ๊กจะใส่ได้ยังดูตัวโตอยู่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
มาอีกก็ไม่รู้ นั่นยัง น่าจะยังอาจจะต้องรออีกนิดนึง
แต่ว่าตอนนี้บุ๊กก็กำลังโตละ
แล้วก็ยังส่งอะไรมาให้กูไม่รู้เนี่ย
อะไรอ่ะอุ๊ย
เอออะไรอ่ะอุ้ย
น่ารักมากอ่ะ
น่ารักอ่ะกิฟตอกเหรอ
กิฟตอก
อุ้ย
อุ้ย
กิฟตอกโตโตมาก
ใช่อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยชินามอนนี่น้องโนน้องโนชินามอน
โอ้ย
อุ๊ยเราเห็นอันนี้
น้องอ้วนโนมีคุโรม
น้องเต้น
จริงเหรอ
ี โหน่ารักมาก
วิหลายตัวเลย
น่าจะฝากให้ทางช่องนะค
หลายตัว
5 ตัวปะ
ะ
ใช
ใช่ใช่
โน
่
แน่นอนว่าโน่
โน
นอนมาแล้วโดนอดแล้ว
โน
อันนี้น้องมาร์กไง
อ้วน ใช่
นวลโอของ
น้องมาร์ค อุ้ยน่ารักอ่ะ
โนอวนนวลโอของแม
นวลโอนวลโ
่
เอ้ยเป็น
อ
น่ารักอุ้ย
กิฟต์ตอกขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณนะค
นะคะ
ขอบคุณคร
ะ
5 อัน5
ับ
อุ้ยน่ารักมา
อัน
น่ารักมาก
คุณเก่งคิดถึงช่องตลอดเลยคุณเก่งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้บัตรอ่ะเศร้ามาก
ขอบคุณมากเลย
อุ้ยคุณเก่งซื้อตาม character ดีแน่เลยอ่ะน่ารักจุ่มมาก
เออเดี๋ยวเราจะค่อยไปแบ่ง
นี่ไงน้องเต็น
น้องเต็น
กัน
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเอามา
ขอบคุณนะคะ
มาอ่ะพี่เตยฝากหน่อยเดี๋ยวฉันแกะของฉัน
อุ้ย
อุ้ยขออนุญาต
รอ
ของพี่อ้อมต้องดูสิว่าพี่อ้อมจะได้สีกระแป๋งสี
นะ อุ้ยวางขออนุญาตนะ
เออ
อุ้ย
อันนี้ของ
พี่อ้อมได้กระแป๋งสีเหลือง
อุ้ยเอ้ยก็สวยนะ
เอ้ยน่ารัก
น่ารัก
สีพาสเทลสวยทุกสีเลยอ่ะ
อุ้ยกระป๋องน่ารักมากอันนี้กล่องพี่อ้อมนะ
จริง โอเคค่ะ
พี่ เต้ยเปิดมามันเห็นเลยเหรอ
เปิดมามันจะมีการ์ดหงายอยู่เลยใช่
การ์ด photocard เหรอ
นี่
photocard หงายอยู่เลย
ไงอยู่เลย
เฮ้ย
ใช่
น่ารักมาก
เออ
ตรงนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะกล่องน่าเก็บมากเลยอ่ะ
จริงน่าเก็บทุกอย่างเลยอ่ะ
คือรู้สึกว่าเอาไปวางบนโต๊ะก็คือน่ารักแหละ
น่ารัก
ตัวคนดุ่มอยู่ไหนอ่ะ
กล่องเนี้ย
เห็นแล้ว
น่ารักจัง
แต่ว่าใครไม่รู้อุ้ยคนละสีกับพี่โดนคนละท่าทาง
อุ้ยอุ้ยคนละท่าทางด้วยพี่อ้อมดูต้นคริสต์มาสสิ
ก็คนละคนแล้ว
ไม่รู้ว่า
หนึ่งสองสาม
ฮันเดอร์
ว้าย ว้าย
ลูกอีเตยแน่ๆเลยว่านะ
เฮช
react แบบรู้เลยว่าลูกเตยสักคนหนึ่งแน่นอน
เฮ ช น่ารัก
อันนี้คือเชือกของ
เตยก็เอาน้อง
อันนี้คือเชือก
น้อง
เตยก็เอาน้องโน่มาสิ
พี่เตยจะได้ไข่
เออเดี๋ยวผมมีให้ trade นะ
แล้วก็
เปิดดีลตรงนี้เลย
เอ
จริง
การ์ด
อ
น่ารักมาก
ตีลังกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อุ้ยเดี๋ยวเอาไปห้อยเดี๋ยวเอาไปห้อยเดี๋ยวเอาไปห้อย
เอาไปห้อยในรถดีกว่า
แต่ตีลังกาหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ยอุ้ยมาแล้วนวลนวลนวลโอหรือเปล่านวลโอมีว้ายเดี๋ยว ว้าย
ขอดู
เดี๋ยวนะ ใครอะ
อะไรวะนี่มันกล่องของกูปะเนี่ย
ไม่เพราะว่าคุณเก่งซื้อไง
โอ้ย
เออ
เออ
เฮียเหลิน
คุณพ่อคนเก่งเขาเฮียเหลิน
เฮียเหลินก็เลยมา
เฮียเหลินบอกไอ้นี่
แต่ว่าหน้าน้องเป็นอินจิ๋วมากเลยนะเนี่ย
น่ารักมาก
คุณเก่ง
การ์ดอินจิ๋วมากอุ้ยน่า
แล้ว
คุณเก่งน้อง
รักมากเลยอ่ะ
อุ้ยหมี
กอดหมี
น่ารักมาก
กอดหมีน่ารักมาก
โอ้น่ารักมาก
ใช่แล้วก็ข้างในก็คือเหมือนกันนะ
ทำไงดีอ่ะ
เหมือนกันเหมือน
ทำไมดีอะ
แล้วเราต้องได้
กัน
เตย
ใครจะต้องแบบมินโน่
ใช่
เท่านั้น
เธอได้ใครนะ
เท่านั้น
ถึงจะได้เทรด
เราได
แจ
ได้
ถึงจะรั้บเทรด
มินกับน้องเลอร์
แจมินกับน้องเลอ
อุ้ยทุกคน
น่ารัก
แบบ photobook จิ๋วเล็กนี่น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักจริงน่ารักจริงขออนุญาต
อันนี้คือซีดีใช่ไหมพี่เต้ย
ใช่ซีดีค่ะ
ใช่
อันนี้เหมือนกันไหมเนี่ยเหมือน
เหมือน
อุ้ย
เหมือน
กันไหม
กันเหมือนกัน
กัน
เหมือน
เหมือนกันค่ะ
หน้าตา
กัน
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ
แบบเหมือนกันใช่ไหมจะมีหล่อมาก
เหมือนกันดีมาก
โห
ดีมากเลย
น่ารัก
มา
อ่ะ
ครับน่ารักครับ
มา มาพี่เตยพี่เตยก่อนต่อไป
มาพี่ เตยเอาดูดิ
กล่องอยู่ไหนอะกล่องพี่เต้ยอยู่ไหนเราไม่รู้
พี่เตย นี่ของพี่เตยอยู่นี่
โอเคใช่
แล้วเราแกะให้
เออ
นี่อุ้ยดูดิจะได้นวดโอนวด
สีอะไรอะคนละสีเปล่า
อุ๊ย
สีชมพู
สีชมพู
ว้ายกล่องเราคนละสีหมดเลยอ
ไม่
สีชม
ะ
ซ้ำเลย
พู
อุ้ยเลิศมาก
มันมีสีสี
เลิศ
สีชมพ
ไหมนะ
ู
มีสามสีครับ
อ๋อมีสามสี
ก็คือครบหมดเลย
ครบหมด
ครบแล้ว
เออว่ะ
เลย
นะคะมาพี่เตย
นวลโอจะมาหาบ้างหรือบ้างหมด
เดี๋ยวขึ้นร้านให้ว่ามา
บ้างหรือ
ใช
หมด
นวล
เปล่า
่
โอจะมาไหม
พี่เต้ยลองคว่ำกล่องนิดนึงอ่ะ
เพื่อดงเหลินนวลโอจะมาไหม
มันดึงได้ อุ้ย
รออยู่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเ
เอาคนตัวคนมาก่อน
อาคนไปก่อนเอาคนไปก่อนเอาที่ห้อยไปก่อนนะ
คนละท่าทางหรือเปล่า
เหมือนจะคนละท่าทาง
สีอะไรวะสีอะไรวะต้องดูก่อน
เอาจริงกูจำท่าน้องโน่ได้
จำเอาเหรอนี่ก็จำใคร
ใช่
อุ้ยสีแดง
ไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เหมือนปะ
ไม่เหมือน
คิดว่าไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
ใครก็มาเฮ้ย อุ้ยกูว่ากูจำได้ละคนเนี้ย
หนึ่ง มีหัวจุกด้วย
เหรอ
ใช่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
กูว่ากูจำได้
อ้าว
กูก็ว่ามันเหมือนกันไงใช่ใช่กูว่ากูจำได้ใช่ค่ะมันเหมือนกัน
เหมือนกัน น้องเลอน่า
อุ้ย
น้องเลิก
รักมา กทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปพี่เตย photocard
ตื่นเต้นอ่ะ
รักแม่ได้เปล่า
ให้ยืมเรียกให้ยืมเรียก
แม่
เออ
เออ
เอาแชร์ชันเรียกใครจะมานะ
ไม่รู้อ่ะเรียกไว้ก่อน
เรียกโน่ไง
หนึ่งสองสามตึง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ว้าว กล่องเดียวกับดนมาก
เหมือนของโดนเลย
โอ้จริงเออเหมือนกันเลยเออว่ะ
เหมือนของดนเป๊ะเลยอ่ะ แค่กล่องคนละสี
แก่งคนละสี
จริง
อุ้ยทุกคน
ที่เหลือ ข้างในเหมือนกันหมดเลย
อุ้ยแรกเลยเชิญเทรดได้
เชิญเทรดได้เลยค่ะ
ได้เลยเนี่ย
เลยค่ะ
เชิญเทรดตรงนี้
พี่อ้อมเราดูดิอุ้มกระต่ายอันนี้อุ้มหมีอันนี้อุ้มกระต่าย
เอ้ยน่ารัก
อุ้ยตาย
อุ้ยสวย
อ่ะ
หยุดดิ
มากหยุดดีพี่
หยุดจีแกอะ
หยุดดิ
เต้ยนวลโอวันบ้างมาแล้วจองจีซอง
เดี๋ยวรอเนี่ยแต่ว่าพี่เตยไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม
เออจริง
ใช่จะให้กดแกะไปทั้งหมดหรือว่าพี่เต้ยจะแกะก่อน
แกะพี่เตยไปเลยกับไหม
ใช่ให้หมดไป
ให้
เออ
เลยดีกว่า
หมดไปเลยพี่เตยพี่เตยก็มี
ให้หมดไปเลย
พี่เต้ยก็ มี digital pack สองคน
digital pack สอง
ปิดดิวค่ะปิดดิว
มีแฮซานกับ
แรกเลย
แลกเลย
น้องอินจุน
ใช
แลกเลย
ซึ่งเราจำไม่ได้เลยว่าการ์ดมันจะตรงกับหน้าปกหรือเปล่า
่ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยจำเราไม่เคยจำเลย
จำไม่เคยได้เลยแล้วเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บก็คือ
เราเดาว่าไม่
แล้วก็โป๊ะ
กรีด
ปะ
อีก
แล้วก็กรีด
แต่เราเดาว่าไม่มาตั้งหลักอะ
อ่ะพี่เต้ยอันนี้ของ
มา
รอบ127ไม่ใช่ใช่ไหมที่ตอนนั้นที่เรากัน
ใช่เหมือนมีนี้อะใช่
ฉันไม่ได้อ่ะ
อ่ะอันนี้เป็นโปสน่า
เหมือนปะ
โพสคนเหรอโพสคน
จะเป็นโปสตาม เมมที่โปสตามปก
โปตามเมม
ใช่
อ๋อพี่เตยแจมินเหรอ
อ่ะทำไมเป็นของอีไว้อะ
อ้าวฉันหยิบผิดละสิ
แล้วมึงแกะไปแล้วด้วย
อ๋อไม่เป็นไรงั้นถือว่าแกะให้พี่ไว้ไปแล้วกันอันเนี้ย
แกะให้ไว้แกะให้ไว้แกะให้ไว้ไปเลย
ขอโทษไม่ได้มองอ่ะ
แกะให้ไว้ไปเลยอะ แกะให้ไว้ถือว่าอันนี้แกะให้ไว้อีไว้
กูงงเบย
เชื่อแกให้มึง
เออเอา
ตลกว่ะเปิดมาอุ้ยแจมิน
เอองง
ทำไมแจมินอะ
สั่งดงเหลิน
เอางี้เอางี้ในเมื่อเป็นของไว้อะเราไม่ต้องลุ้นดูเราจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
เออใช่
เออได้ได้
เออ
เนาะเราได้รู้ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าจะได้ค่อยไปรู้กับตอนพี่เตย
ได้ได้ได้ อันนี้ก็คือเป็น
เป็น digital pack ของ
น้องแจมิน
ว้า
ว้าย
ตรงเหรอ
ไม่ตรง
ไม่ตรง
อุ้ย หมายความว่าลุ้นไง
อุ้ย
ไม่ตรง
กูบอกแล้วมันชอบมัน
ไม่ตรง
ไม่ตรง
สุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
มึงแลกได้เลยนะหรือเปล่าไม่รู้
หนึ่งสองสามตึ้งของพี่ไว้นะทุกคนแต่
ของ
หนึ่ง
ดีใจมาก
ไว้
สองสาม
นี่มันของกูหรือเปล่าคุณ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงเทรดเลยเพราะมัน
มึงแลกได้เลยไง
ไม่รู้หรอกไว้มันไม่รู้หรอก
ไม่รู้
จริง
มันไม่รู้หรอก
ไว้มันไม่รู้หรอก
มึงเราเอาของมันมาแก้หมดเลย
เออ แล้วก็เป็นแผ่นซีด
เป็นคนสู้อะ
ี
คืออีไวซื้อทุกอย่างเลยเหรอ
เออ
เขาซื้อมินโน่
อ๋อแค่ photobook
มินโนอัน
เขาซื้อนี้
แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นรูปของ
นี้
อุ้ยน่ารัก
แจมินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้น้องอินจุน
digital pack ก
ดูถูกอันละ
็
กา
กา
กระ
สุ่ม
สุ่มกาดิสุ่มเหมือนเดิม
ส้ม
สุ่มการิการิการิสุ่มการิการิ
แต่มี ไออันนี้
อันเนี้ย
สุ่ม
ที่เป็นตามปก
ใช่ อันเนี้ย อยู่นี่อ่ะ อันนี้จะเก็บไว้ให้ไว้หรือว่าพี่เตยจะดิวคะ
เดี๋ยวเก็บไว้
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวค่อย
ได้ดิ
ก่อน
ว่า
วแน่ได้ดิวแน่
เออเดี๋ยวดูว่าของเราอาจจะได้ใครอ่ะเอาแฮชชันก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อยว่าอ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ่ะแฮชานอันนี้ ของพี่เตยของจริงแล้วค่ะ
ถูกละ
ของจริงละ
ของพี่เตยของจริงแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยอะ
ตลกมากเลยอ่ะ
ขำว่ะ
อ่ะ
ขำอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโปสแฮชานน่ารักมากพี่
เตอร์แฮชาน
น่ารักมากอุ้ยน่ารักก็ทำให้
เตย
ดาว
อันนี้ก็ลุ้นแต่การ์ดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้ลุ้นแต่การ์ดอย่างเดียว
อุ้ยอุ้ย
ตื่นเต้นนะ
เอ้ย
ตื่นเต้นนะ
มาแน่
บอกพี่ไว้พี่ไว้ให้พี่ไว้มันได้พี่ไว้ต้องการ
อ่ะ
จริง
หนึ่
นวลโอ
หนึ่งสองสาม
งสองสามหนึ่ง
อีไว้ต้องตายแน่เลยอ่ะ
หนึ
ทำไมข้างหลังส้มเหมือนกัน่วะ
งนั่นน่ะสิหนึ่งสอง
เออ สองสาม
หนึ่งสองสาม
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันเหมือนปะ
มึงรู้ปะถ้าสมมติว่าแกะอันนี้ออกมาก็จะคิดว่าอ๋อมันตามปก
มัน
ใช่ใช่ใช่
ช่องเราทำแบบเนี้ย
โป๊ะแตกตลอด
อันนี้ก็
แล้วพอไปแกะของอีกคนนึงก็จะอ๋อไม่ใช่ต้องลุ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่หว่าตะกี้กูต้องกรี๊ดนะอะไรอย่างเงี้
ไม่ใช่
โอเค
ย
การ์ดข้างในก็จะเป็น
อ่ะสรุปว่า
แต่ลูกมา
ลูกมาลูกรักมัมมี
ลูกมา อ่ะ เหลือ
ลูกแล้วว่าหมี
น้องอินจุน
อันนี้เป็นน้องเอจุนเป็นน้องเฮียเหลินของเรานะ
น้องอินโซน
น้องเฮียเหลินของ
คะ
อ้าว
เรา
เตยบอก
เฮียเหลินเฮียเหลิน
เดี๋ยวก็โดนเลยพี่เต้ยเขาเป็นอินจิ๋ว
ขอให้มีโชคชะตาโชคชะตา
ว่าไอ้นี่โชคชะตานำพาให้เธอคอยคนแสน
โชคชะตานำพามาเจอเธอที่แสน
หยุด
ดี
ดี เนี่ยเดี๋ยวไปถึงอิมแพคเดี๋ยวได้กลิ่นกินนะคะกลิ่นนมชา
หยุด โอ้ยลบอินจิ๋วน่ารักมาก
เออ อ่ะ มาต่อไป
อินจิ๋วน่ารักมาก
อ่ะ
อ่ะสีอะไร
ตลกอ่ะ
อุ๊ย
ต่อไปการ์ด photocard ใน digital pack
สีส้มอีกปะเนี่ย
อุ๊ย
หนึ่งสองสามค่ะ
ไม่
โอ้ย
คนละสี
เหมือน
ไม่เหมือน
แล้ว หนึ่งสองสาม
ว้ายน้องโล
น้องล่อ
น้องโลหล่อ
การ์ด
กรีดดัง
มาก
ดีมากก็คือถ้าเป็นสีแดง
มาก
แต่สีประจำคือสีน้องเลอสีแดงได้เลยอ่ะเขาสีตามวันป่ะ7
เหรอ หรอ
วัน
ไม่รู้นะสิจำไม่
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ อันนี้ก็จะ
ได้นะสิ
เดาเดาเดา
เป็น photo เป็นแบบว่าเป็น้ภาพ
โอ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยเอาจะมีเอาน้องโน่มาแกะเลยได้ปะ
เอาเอาเอา
เออเอาน้องโน่มาแกะเลยเอาน้องโน่มาแกะเลย
น้องโน่อ่ะน้องโน่ของไว้มาแกะเลย
ลุ้นให้ไวลุ้นให้ไว
ลุ้นให้ไวเลย
ให้ไว้แล้วก็แลกเลย
เผื่ออินจิ๋วมึงก็เทรดเลย
เออ ไม่สนไม่
อ่ะ
ไม่สนไม่จุยไม่
สนใจอะไรทั้งนั้น
อันนี้ของพี่เตย
แจ้ว ถือว่าอีไว้มัน
ไม่ได้มาไม่รู้
ผิดพลาดทาง
ไม่ได้
หรอก
เทคนิค
มา
อ่ะพี่เต้ย
มา ไว้แกะนะคะ
โอ้ยมันมือดีนะ
อ่ะ อันนี้ก็คือโปสน้องโน่น่ารัก
น้องโน่ อุ้ยน้องอ้อน่ารักมาก
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
อุ๊ย
หมวกเหลือง
สีอะไรอ่ะ
นวลโอ
อุ้ย
เจอนวล
อีไว้
ไอ
อุ๊ย
อีไว้
อ้วง
อุ๊ย
อีไว้
ไม่เหมือนปะ
อุ๊ย
อีไว้
ไม่เหมือนเหรอ
อุ้ยไม่เหมือนจริงด้วย
อีไว้
ไว้ขอให้มึงได้นะ
หนึ่ง สองสาม
อีไว้เมื่อกี้แต่รูปมันน่ะ
ตึง หนึ่ง
ไว้ได้นะไว้
สองสาม อีไว้ตายแน่อีไว้ต
ตายแน่
มึงดีมาก
น่ารักมาก
ดีมากนวลโอ
นวลโอ
นวลไก่ทอดไก่ทอด
น่ารักมาก
น่ารักมากไวก็คือได้เจโน่
ได้เจโน่
โอ้ย
อีไว้มัน
เจโน่ตรง
ตรงปกเลยตรงปก
ต้องปก
ปก
อีไว้มันโชคดีนะ
ต้องปกอ่ะ เอาโพสต์ของไวเก็บให้ไว้หน่อย
เฮ้ยมินโน่ก็ออกครบอยู่
อันไหนอันนี้ปะ
หุยขาดใครค่ะพี่มาร์ค
จีซองม
กัดพี่มาร์
กับ
า
กับจีซองยังไม่มา
จีซอง
เดี๋ยวนะ
กับเต้ยอยู่กับ
โอเคเพราะว่าอยู่กับ
อันนี้
เต้ย
ใช
เต้ยไง
่
รับคำไปเต้ย
อันนี้แล้วนี่ไข่นะ
เฮ้ยนวลโอน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
อีไว้มึงโชคดีนะ
อันนี้ของแฮอันนี้แฮชาน
ใจจะขาดอ่ะ
อ้าวเราของโนเราโปโน
น่ารัก
อยู่นี่อยู่นี่ได้เก็บไว้นี่ละใช่ค่ะมาต่อไปของพี่เต้ยนะคะพี่เต้ย
อยู่ไหนอะอ๋ออยู่ในนั้นใช่ไหมโอเค
ครับ
ก็ซื้อร้านพร้อมส่งที่สยามเหมือนเดิมนะคะแต่พี่เต้ยมีทั้ง
อืม
Special Photo Book แล้วก็
เขาซื้อครบเซ็ต
digital Pack นะ
มีทุ
โอเ
คะ
กอย่างมีทุก
ค
เอา
งั้นเอา
อย่าง
ดิจิตอลแพ็ก ก่อน
digital pack ก่อนละกัน
จุ่มจุ่ม ปกใครปกใคร
digital pack ปกน้องจี
ตีสอง
ปกจีซองฮยองครับ
ซื้อซองฮยองครับ
เออไอจองฮยองครับ
มาแน่เต้ย
พี่เต้ยมันอยู่ตรงไหน
ถ้าสีไม่ซ้ำอ่ะ
จริง
มาแน่ต้องเป็นสีเนี้ยใช่
มันจะอยู่ ฝั่งนี้
สีเหลืองเออ
ปะ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะน้องจีซองน่าจะสีเหลือง
น้องจีซองครับจีซองครับจีซองน่ารักมากเลยครับนี่ครับผม
อืม น่ารัก เต้ย เต้ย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 
พี่มาสีอะไรวะเขียวน้ำเงิน
นี่ไงสีตามนี้เปล่า
เออใช่เนี่ยเออใช่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
พูดไปเรื่อย
เหรอไม่รู้
เนี่ยไงเจโน่สีชมพูให้ฉันสีอ๋อไม่
มาหนึ่งสองสามติ้ง
สองสาม อุ๊ย
สีแดง
หนึ่ง
สีแดง
ชมพู
สองสาม
เหมือนน้องโน่เลย
โอ้ยน้องเลอโอ้ย
เอออุ๊ย
เอาละมาแล้วสองเลอ
สองเลอ อุ๊ยไม่ใช่อะไรอุ๊ย
อุ๊ยสอง
อุ้ย
อุ๊ยสอง
เลอ
ซองเลอ
เลย
เฮียเลอ
อุ้ยอ่านฟีก
น้องเลอรักช่องเรามาก
โอ้รอบ
มาทุก
ใช่
นี้น้อง
ครั้ง
ใช่น้องเลอรัก
เลอมาหมดเลย
แล้วทุกครั้งที่แกะน้องเลอ
เลอะเยอะ
ต้อง
มา
มาก
มีน้องเลอ
ตลอดนะคะ
จริงจริง
จริง
ประทับใจ
จริงอันนี้จริง
แล้วก็เป็นแบบว่า
พี่เลอ
พี่เลอกับ
พี่เฮียเลอ
พี่เฮเลอร์กับน้องจีซองน่ารัก
มึงหยุดดิ
พี่เฮียเลอ
มึงหยุดดิ
ตอนนี้เท่ากับขัดแค่พี่มาร์ค
พี่มา
คนเดียว
ขาดพี่มากับ
only
อ่า
จีซอง
จีซองเหมือนเดิม
อ๋อจีซองจีซองฮยอง
เรียกสิเรียกเรียก
หวังให้อยู่กับ
อุ๊ย
กล่องสีอะไร
มา
อะไรก็ได้สีชมพู
อ่ะ
เดี๋ยวดูแลให้
อุ๊ยเหมือนเราเลย
ใช่
เตยเรียกตั้งแต่ตอนนี้
น้องจีซองพี่มาร์คมาหาพี่เต้ยด้วยนะครับ
ยอมต้องความ
พี่เต้ยก็คู่บุญมาเหมือนกันนะ
อยู่ตรงแถวๆนี้
จริง
ใช่เคยได้มาสองอัน
เออ
เคยได้มาร์คสอง
อุ๊ย
เฮ้ยถ้าเหมือนไม่
ใช่
คนคนละสี
ซ้ำ
รู้จริงปะ
โอ้ย
อุ๊ย
คนคนละสี
จริงอุ้ยมึงกูตื่นเต้นกู
เลยอ่ะ
อุ๊ย
เหมือนกับด้านเลยอะ
กูว่าน่าจะเป็นพี่มาหรือเปล่าหนึ่งสอง
เอามา หนึ่งสองสามติ้ง
หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งสอง
สอง
อุ้ย
สาม ว้ายพี่มาร์ค
มา
พี่มาร์คมาแล้ว
ขาดจีซองฮยองเท่านั้น
คนเดียว
ขาจีซองฮยองเท่านั้น
อุ้ยจีซองฮยองหรือเปล่า
พี่มาร์คเท่มาก
ไม่รู้แล้ว
พี่มาร์คเท่มากอันนี้
มาแล้ว
ทุกคนแต่แบบขอเปิด trade ตรงนี้เลยได้ปะใครมีเจโน่รับ trade นะออกค่าส่งให้ด้วย
อืม
ของพี่อ้อมแฮชานอยากได้เจโน่
มา
เฮ้ย
หนึ่ง
ตื่นเต้นอะ
สองสาม ติ้งอุ้ยหนึ่งสองสาม
มึงปิดดิวอุ้มหมีไปแล้ว
หล่อมากทำยังไงดี
มึงปิดดิวอุ้มหมีไปแล้วอีไว้ไม่ได้สั่งอันนี้
ซื้อต่อได้ไหม สั่งแต่ยังไม่มายังมาไม่ถึงเลยร้านพี่ไว้อ่ะ
อ๋อรอ เผื่อว่าแบบ
พี่เต้ยหล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ยแบบมุม
โอ้แต่ก็ไม่
แต่
นี้แบบ
ได้มึงอินจิ๋วก็เอาไปแล้ว
น่ารักด้วย
มุม
มันน่า
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม
จุ่มมากเลยอะจุ่มมากโอ้
น่ารักมาก
เดี๋ยวไปหาซื้อจีซองฮยองมาให้พี่เต้ยไง
มากยกมากยก
น่ารักมาก
โอ้ยเออจริงด้วยอ่ะ
มักโยกโอ้ย
มักยอง
มึงอ่านฟิก
โอ้ย ทุกคน
น่ารักมากเลยอะลูกหมีโอโต
โอ้ย ปวดหัว
แต่ พี่เต้ยังมี photobook
เหลืออันสุดท้ายเหรอ
เอาละ
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้มีอะไรบ้างในเนี้ย
จริง
เอาพี่เตอร์
คิดว่า
มีกี่ใบเหรอ
น่าจะได้ลุ้นเป็น
โป๊ตใหญ่
เอาหมา
โปสใหญ่
ด้วยไหมวะ
ไปไว้นี่ก่อน
กับโปสการ์ดหรือเปล่า
ลองแบบ อุ้ย
เหนื่อยจังวะ
ต้องอย่างนี้สิ
ได้ไหมเตย
มึงเหนื่อยมากเลย
บทใหญ่บทยักษ์เหรออ่ะใช่ไหม
ดูก่อนโพส
อ่ะโป๊ตใหญ่โป๊ตยักษ์
น่าจะรวมนะ
รวม โอ้ย
ว้าย
ไม่รวม
แห่ชาน
เฮชัน
อุ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เอ้าอ๋อตกใจนะว่าอุ้ยมาค่ะมา
เฮชัน โอ้ยจีซองโอ้ยอันนี้น่ารักมากทุกคน
อันนี้มีการ์ดกี่ใบนะ
โอ้ยถ้าทำอาร์ตนี่สนุก
แต่เจอมาแล้วหนึ่ง
นี่ไงเขาทำเป็นสีหรือเปล่านะ
เนี่ยน่ารักมากด้านหลังด้าน
โอ้ย
แดงชมพู
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้
ไอชันหล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากให้ตายเถอะ
ห้อยอันนี้ของน้องโน่ใส่หมวกแกะให้ไก่ด้วย
หมกไก่
น่า
เลยอยาก
พี่เต้ยเชือก
รัก
ได้อะ
เอ้ยไม่ใช่พี่อ้อมเชือกหล่นระวัง
เดี๋ยว
เชือก
นะคะ
ค่อยเก็บ
หล่นโอเค
หมกไก่หมกไก่
อ่ะ
เผื่อเทรด
เต้ย พี่เต้ย ไม่รู้ใคร
หนึ่ง
สอง
สองสามติ๊ง หนึ่งสองสาม
เต้ย
ว้าว
หล่อมากอ่ะ
หล่อมาก หล่อมากน่ารักมาก
ไม่มีนะ
เจมิน่ารักมากเลยเขา
อุ้ย
น่ารักมากเลยเขา
เหรอ
จะมีโน
มีอัน มีการ์ดหนึ่งใบ
อันเดียว
หนึ่งใบใช่ไหม
ด้วย
มอง
ได้
น่ารักมาก
อุ้ยแต่รูปดีมากเลยอ่ะทุกคน
เลิศน่ะ
ดีมาก
ดีแบบอุ้ยแม่ไม่ใช่
มันฮะ
น่ารักมาก
ไอเด็กเล็ก
เอ้ย
โอ้นี่มันคืออะไร
ไอเด็กเล
พับกล่องเหรอ
็ก
อะไร
อุ้ย
เนื้อเพลง
พี่อ้อมเพิ่งเห็น
โห
อ๋ออันนี้คือเนื้อเพลงปะ
ดงเหลินดงใจ
ดองเหลิน
ใช่ไหมเนื้อเพลงไหมเนื้อเพลงเนื้อเพลง
อุ้ย artwork คือ
เพลงเหรอ
สวยมาก
คุ้มมากเลยอ่ะ
โอ้ย
จริง
น่ารักมาก
น่ารักมาก
โอ้ยมักยอก
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
มึงอันน่าเก็บเหมือนกันเนาะมานั่ง
จริง
ใช่ใช่
มอง
อยากได้อันนี้เหมือนกันเลยอะตอนแรกอะเราเข้าใจ
น่าเก็บมาก
จริงมึงเดี๋ยวนี้เราไปเดี๋ยวเราไปซื้อรอบทรายก็ได้ถูกมาก
ว่าแบบ เป็นอันใหญ่ เออเดี๋ยวเราไปหา
ใช
เพราะเราไม่รีบแล้ว
่
ทุกคนเราก็คือแบบ
ไง ถ้าเราได้สั่งเพิ่มอะไรเดี๋ยวไปแกะลงในช็อตแล้วกัน
นี่
ใช่เดี๋ยวไปแกะลงในช็อต
ซีดีน่ารักมากเลยอะสกินน่ารักมาก
น่ารักมาก
อุ้ยเด็กๆมันน่ารักมากเลยอ่ะดูดีหมวกไก่ทอดอ่ะ
เลยอะ โอ้ หมวกไก่ทอดอะทุกคน
ด้วย artwork ด้วยคอนเซปต์มันแบบว่ามันสนุกสนานมันน่ารักอ่ะ
จริงน่ารักอะ จริงน้องๆน่ารักมากเลยอะ
คือขอบคุณเสมอที่น้องดีมเอาเพลงนี้มาทำอ่ะ
เนาะ
แคนดี้
แบบโอ้
อืม จบไปแล้ว
สนุกมากกับการแกะบ้าอีกแล้วทุกคน
จบไปแล้วทุกคน
โอ้ยเจมีน่ารักมากเลยอ่ะ
เจมิน่าค่ะ
เท่ากับจีซองฮยองไม่มาหาเราเลย
จีซองฮยองไม่มาหาเรา
ค่ะคนเดียว
ขาดคนเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เพราะว่าได้ซื้อปก
ไม่เป็นไร อาจจะไปอยู่ที่พี่ไว้ไง
จีซอง ใช
แต่ว่ามันไม่ได้มาแกะด้ว่ยกันนะทุกคน
นะคะ
โอ้ยมึงน่ารักแตกแตน
รับประกันความแตกต่างของการแกะบั้มช่องบอสวาย
จริง จริงมือดีทุกคน
เพราะว่าไม่ว่าจะได้ไข่
ก็กรีดหนัก
ก็กรีดหมด
คีบเจ็บ
มาก
แต่ก็
กรีดหนัก
กรีด
ยังมีความ
มาก
เหมือน
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เมนมา
ข้างบ้านด่าแหละทุกคนเอ้ย
จริงข้างๆบ้านคืองงว่าแบบเฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่คือกี่โมงกี่ยามละเที่ยงคืนครึ่ง
ดึกละ ใช่ทุกคน
จริง
<laughs> แต่ว่ากรีดดังมาก
กรีดดังมากงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกันไป
กรีดดังมาก
ไปเคลียร์กัน
เทรดก่อนนะคะ
ใช่ขอบคุณทุกคนที่ยังรอ
ใช่
มาอย่างยาวนานมีน้องถามจนเลิกถามอ่ะ
ใช่ จริงน้องอาจจะงงว่าพี่ยังจะแกะอยู่ไหม
แกะค่ะแกะ
แกะค่ะแกะ
แกะ
ค่ะ
ค่ะ
ละมาช้าแต่มันนะ
ถูกต้องครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องดีมด้วยนะ
เย
เย่
เป็นกำลังใจให้ตัวเองในการไปเจอน้องดีมด้วย
้
เย
จ้า
จริงจริงจริง
ขอ้ให้ทุกคนได้เจอน้องดีมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย